การพิพากษาสำหรับผมเป็นคำสั้นๆที่ดูทรงพลังเหลือเกิน แล้วถ้ามันไปอยู่ในชื่อการ์ดยูกิโอล่ะ การ์ดใบนั้นมันจะดูทรงพลังไหมอะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับ ก็อยู่กับเรื่องราวของ keyword กันเช่นเคยนะครับ keyword ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ พิพากษาอะไรบ้างนะครับ ซึ่งคำว่าพิพากษาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครดูอนิเมะออกแนวแฟนตาซีอย่างเงี้ยคำเนี้ยมันก็จะออกเป็นแนวแบบชื่อท่าเนาะแบบว่ากระสุนแห่งการพิพากษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นคำที่สำหรับตัวผมผมมองว่าค่อนข้างทรงพลังเนาะแล้วทีนี้นะครับก็เลยมาสงสัยว่าถ้าเป็นการ์ดยูกิโอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยการ์ดที่มันมีเรื่องราวของการพิพากษานู่นพิพากษานี่มันจะมีการ์ดอะไรบ้างและเอฟเฟกต์ของมันจะเป็นอะไรยังไงพิพากษารุนแรงสมชื่อไหมอะไรเงี้ยนะซึ่งผม search ดูแล้วนะครับด้วยเงื่อนไขเดิมของเราว่าเราจะไม่เอาการ์ดที่มีการพูดถึงซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งแบบเจาะจงยอมมากสุดก็คือการพูดถึงเผ่าพูดถึงธาตุหรือพูดถึงการ์ดเฉพาะใบเดียวอะไรแบบนั้นนะครับโดยที่ว่าคัดกรองตามกระบวนการนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยครับแทบทั้งหมดนะจะเป็นมอนสเตอร์แล้วก็เป็นกับดักครับผมคือประมาณว่าเวทมนต์เองไม่คิดจะพิพากษาใครเลยหรือไงวะนะครับแต่ว่าก็มีการ์ดกับดักพิพากษาเยอะอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ด้วยความเป็นมอนสเตอร์นะครับการเอาคำว่าพิพากษาไปใส่ในชื่อมอนสเตอร์เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องราวของผู้ที่มีอำนาจในการพิพากษาไปอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในเมื่อมันเข้าเกณฑ์การเป็น keyword แบบนี้ผมก็อยากจะเอามาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่หาเจอมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับโดยที่ว่าอาจจะมีบางใบที่ว่าด้วยเรื่องของในภาษาอังกฤษเนี่ยครับมันจะเป็นคำว่า judgment นะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าการ์ดที่ผมคัดมาคุยในคลิปนี้จะมีอะไรบ้างครับเริ่มที่ใบแรกเลยนะครับ Judgment the Hand ครับ Judgment the Hand เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่านักรบเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน เจ็ดร้อย ครับผมซึ่ง Judgment the Hand ก็จะออกเป็นแนวว่ามือที่มีอำนาจในการพิพากษาแบบนี้เหรอซึ่งใน text card เนี่ยจะเขียนประมาณว่ามันคือมือที่ได้รับพลังมาจากเทพเจ้า สามารถที่จะพิพากษาบาปทั้งปวงและเป็นมือที่มีอำนาจในการที่จะโจมตีใส่ศัตรูได้อย่างรุนแรงอ่ะก็อธิบายตามนี้เฉยๆนะครับการ์ดใบต่อมานะครับการ์ดใบนี้คือโลงพิพากษาแห่งนรกครับโลงพิพากษาแห่งนรกเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย ป้องกัน เก้าร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมมันเป็นโลงที่ใช้ลงทัณฑ์ผู้ที่อยู่ในโลงโดยวิธีการก็คือเอาผู้ที่ต้องรับการลงทัณฑ์นั้นเข้าไปในโลงหลังจากนั้นจะมีดาบแห่งการพิพากษาปักเข้าไปที่โลงนี้ผู้ที่ถูกสังหารด้วยวิธีการนี้จะถูกนำไปสู่นรกทันทีจบข่าวครับผมการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Misjudge ครับผม Misjudge เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่าปีศาจเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หกร้อย ครับโดยก็เข้าใจนะว่ามันมีความสามารถในการพิพากษาแต่ว่า artwork น่ารักทีเดียวเชียวนะผู้มีอำนาจในการพิพากษาถือว่าผ่านนะครับแต่พอถือป้าย เอ็กซ์ โอ ปุ๊บอย่างกับมาตอบคำถามเกมโชว์ครับโดยที่เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน Monster Zone และอีกฝ่ายหนึ่งจะมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดก่อนจะใช้งานเอฟเฟกต์นั้นให้ทอยเหรียญสองครั้งนะครับถ้าหากว่าออกหัวสองครั้งเลยการใช้เอฟเฟกต์นั้นจะถือว่าไร้ผลไปครับและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับ Judgment ครับ Judgment เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่านักรบเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่ง พันห้าร้อย นะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้ก็ชื่อมันถ้าแปลตรงๆตัวไปเลยก็ผู้พิพากษานั่นแหละนะมันเป็นนักรบที่ชอบแบ่งขาวแบ่งดำชอบตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิดแบบชัดเจนไม่ชอบความครึ่งๆกลางๆมากและมันเป็นมอนสเตอร์ที่สามารถโจมตีคู่ต่อสู้ได้อย่างรุนแรงมากๆและมอนสเตอร์ตัวต่อมาตัวแทนแห่งการพิพากษาแซทเทิลครับตัวแทนแห่งการพิพากษาแซทเทิลเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลหกพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกันศูนย์โดยที่ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะอยู่ในซีรีส์ของ The Agent นะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยจะออกไปทางการพูดถึงเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาใบเดียวซะมากกว่านะครับโดยเอฟเฟกต์ของมันนะครับผมเราสามารถ release การ์ดใบนี้ไปได้แล้วตอนที่เรา release นั้น Life Point ของเราเยอะกว่าของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับให้เอาส่วนต่างของ Life Point นั้นมอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งโดยเอฟเฟกต์อันนี้ของตัวแทนแห่งการพิพากษานะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อบน field ของเรามีการ์ดเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาอยู่นั่นเองครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เราจะไม่สามารถเข้า Battle Phase ได้นะและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้คืออินซีแห่งการพิพากษาครับอินซีแห่งการพิพากษาเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวลหกพลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ที่ชื่อวิหกสีฟ้าสวมมงกุฎฟิวชั่นกับโคเคนะครับก็จะได้เป็นตัวนี้และมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรแต่อย่างใดก็มาพูดถึงตัวต่อมาตัวนี้มีชื่อว่าราชินีผู้พิพากษาครับราชินีผู้พิพากษาเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินเผ่านักรบเลเวลหกพลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย การ์ดใบนี้ก็จะเกิดจากนักรบเงาราชินีฟิวชั่นกับฮิบิคิเมะครับผมซึ่งเอาสาวน้อยสองตัวกันมาฟิวชั่นกลายเป็นราชินีผู้แข็งแกร่งตัวนี้นะครับและเอฟเฟกต์ของมันก็ไม่มีเช่นเคยนะและมอนสเตอร์ตัวต่อมาโวเทนิสผู้พิพากษาครับโวเทนิสผู้พิพากษาเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย โดยเอฟเฟกต์แรกของเจ้าการ์ดใบนี้ก่อนเลยนะครับเมื่อเราสามารถใช้งานกับดักเคาน์เตอร์ได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะ release มอนสเตอร์ทั้งหมดบน field ของเราหลังจากนั้นอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เมื่อเราอัญเชิญโวเทนิสตัวนี้ลงมาด้วยวิธีการนี้ได้สำเร็จนะครับให้มาดูว่าไอตัวมอนสเตอร์ที่เป็นเครื่องสังเวยไปเนี่ยมีมอนสเตอร์เผ่า fairy กี่ตัวครับซึ่งมีกี่ตัวนั้นก็ทำลายการ์ดที่อยู่บน field ตามจำนวนมอนสเตอร์เผ่า fairy นั้นได้เลยครับซึ่งมอนสเตอร์ก็จะหมดไปเท่านี้นะครับผู้ที่มีอำนาจการพิพากษาทั้งหลายนะทีนี้เราก็จะมาพูดถึงการ์ดกับดักที่เป็นการพิพากษากันบ้างแล้วนะครับกับดักใบแรกเลยนะครับผมการพิพากษาของอนูบิสครับการพิพากษาของอนูบิสเป็นกับดักเคาน์เตอร์นะครับโดยที่ว่ากับดักใบนี้เอาไว้เคาน์เตอร์เอฟเฟกต์ของการ์ดเวทมนต์ที่มีเอฟเฟกต์การทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักที่อยู่บน field ที่เราควบคุมอยู่นะครับถ้าเข้าเงื่อนไขนี้ปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งใช้มาปั๊บเราใช้งานกับดักนี้เคาน์เตอร์ไปทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบและทำลายมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวแล้วทีนี้มอนสเตอร์ตัวที่ถูกทำลายไปนั้นมีพลังโจมตีเท่าไหร่ให้มอบเป็นความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับและการไปต่อมาการพิพากษาแห่งอัศนีครับการพิพากษาแห่งอัศนีเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับโดยที่การ์ดกับดักใบนี้ถ้าเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าสายฟ้าแบบปกติแบบ reverse หรือแบบพิเศษได้ให้เราเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบแล้วก็ทำลายการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นทิ้งไปครับและการไปต่อมาคำพิพากษาของเอมมะครับ คำพิพากษาของเอ็มมะเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งเอ็มมะเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยดูอนิเมะอย่างดราก้อนบอลอย่างนี้นะก็จะรู้ว่าเอ็มมะเนี่ยจะเหมือนมาเป็นผู้ที่มีอำนาจบาตรใหญ่อยู่ในปรโลกอะไรแบบนี้เขาก็จะเป็นตัวตนที่เหมือนมีสิทธิพิพากษาพวกวิญญาณต่างๆที่มาสู่นรกภูมินั่นเองครับโดยที่พอเป็นการ์ดกับดักในโลกยูกิโอปุ๊บนะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือใช้งานได้ตอนที่อีกฝ่ายหนึ่งอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาได้สำเร็จครับผมแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นไปหลังจากนั้นก็จะมีเอฟเฟกต์ตามต่อมาคือให้ remove monster เผ่า Undead ของเราห้าตัวจากสุสานออกนอกเกมไปนะครับหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์เผ่า Undead หนึ่งตัวจากบนมือหรือจากใน deck ที่มีเลเวลตั้งแต่เจ็ดขึ้นไปนะครับเอามอนสเตอร์เผ่า Undead หนึ่งตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเราได้ด้วยและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือการพิพากษาแห่งโอเมก้าครับการพิพากษาแห่งโอเมก้าเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้นะครับผมใช้งานได้โดยที่ว่าเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักของเราหนึ่งใบแล้วก็เลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายสองใบทำลายการ์ดที่เลือกนั้นทิ้งไปครับซึ่งตอนนั้นเราก็อาจจะต้องมีมอนสเตอร์ที่อยู่โซนเวทกับดักในฐานะที่เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องหรือการ์ดสวมใส่อย่างนี้เนาะก็สามารถที่จะ combo กับการ์ดใบนี้ได้ครับและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับการ์ดใบนี้คือตาชั่งพิพากษาครับตาชั่งพิพากษาเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักใบนี้นะครับผมใช้งานได้ตอนที่การ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีจำนวนเยอะกว่าการ์ดบนมือแล้วก็การ์ดบน field ของเรานะครับห่างกันกี่ใบเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ตามจำนวนนั้นครับสมมุติว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีแบบเกือบเต็ม field เลยมีเก้าใบแล้วบน field เราบนมือเรารวมได้แค่สองใบอย่างนี้เราก็จั่วการ์ดจาก deck เจ็ดใบกันหน่อๆเลยอะไรประมาณนั้นเนาะและการ์ดใบต่อมาคือแสงแห่งการพิพากษาครับแสงแห่งการพิพากษาเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้ใช้งานได้ตอนที่บน field ของเรามีเขตศักดิ์สิทธิ์แห่งท้องนภาอยู่นะครับแล้วทีนี้เราจะสามารถส่งมอนสเตอร์ธาตุแสงหนึ่งตัวจากบนมือลงสู่สุสานไปแล้วก็เลือกใช้งานหนึ่งในสองเอฟเฟกต์นี้ครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือดูการ์ดบนมือของอีกฝ่ายนะครับหลังจากนั้นเลือกหนึ่งใบทิ้งลงสู่สุสานไปได้หรือจะเลือกอีกเอฟเฟกต์หนึ่งเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบแล้วก็ส่งลงสู่สุสานไปครับการ์ดใบต่อมาการพิพากษาแห่งทะเลทรายครับการพิพากษาแห่งทะเลทรายเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดกับดักใบนี้ตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field มอนสเตอร์ที่เปลี่ยนสภาพเป็นหงายหน้าแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนสภาพรุกรับได้ครับก็คือมอนสเตอร์ปกติที่มันคว่ำหน้าอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันถูกหงายหน้าขึ้นมาในสภาพที่ยังตั้งป้องกันอยู่อย่างนี้มันก็จะโจมตีไม่ได้แล้วหรือกระทั่งว่ามันถูกพลิกมาเป็น reverse มันก็จะไม่สามารถกลับไปตั้งป้องกันได้แล้วนั่นเองครับก็เป็นการ์ดกับดักออกแนวบล็อกนู่นบล็อกนี่ได้และการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายนะครับผมการพิพากษาของตราประทับครับการพิพากษาของตราประทับเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้เลยนะครับเอฟเฟกก็จะมีสองอย่างนะเอฟเฟกที่หนึ่งนะครับผมคือเลือก Monster Fusion หนึ่งตัวบน field ของเราที่มีเลเวลตั้งแต่แปดขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นปุ๊บให้ทำลายมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวที่มีพลังโจมตีเยอะกว่ามอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นครับและตามมาด้วยเอฟเฟกที่สองของมันนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการส่งการ์ดใบนี้ลงสู่สุสานไป ด้วยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Fallen of Albaz ในช่วง End Phase ของ turn นั้นนะครับ เราจะสามารถเอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมาเซตบน field ได้นะครับ ซึ่งการพูดถึง Fallen of Albaz เป็นการพูดถึงการ์ดใบเดียวนะครับ ไม่ได้พูดถึงทั้งซีรีส์ขนาดนั้นเนาะการ์ดใบนี้ก็เลยยังอยู่ใน criteria ที่ใส่เข้ามาในคลิปนี้ได้นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดที่มีคำว่าพิพากษาต่างๆ นานาเลยนะครับถ้าผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างชอบการพิพากษาคำพิพากษาหรือผู้พิพากษาอันไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ สนใจเอาพิพากษาไหนไปใส่ไว้ใน deck ของตัวเอง มี combo อะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมไหมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ